อันนี้เขาเรียกว่าพรบอะไรวิน
พรบคุ้มครองเด็ก
ทนายวิน พรบคุ้มครองเด็กโอเค
อ่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
พรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะ มาตราสามสิบเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ให้พนักงาน เจ้าหน้าที่ตามหมวดสามและหมวดสี่มีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ก่อนอื่นตามหมวดสามและหมวดสี่อยู่ไหนวะหมวดสามและหมวดสี่คือ
อันนี้เราเราไม่ต้องไปดูถึงหมวดก็ได้ครับมันก็เป็นหมวดเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนั่นแหละ
เขาก็ระบุไปนะ
แต่เขาเขายืนยันในวรรคแรกว่ามีอำนาจและหน้าที่เห็นไหม
อ่ะ
คำว่าอำนาจและและหน้าที่ก็คือมีอำนาจและหน้าที่โดยตรงตามวงเล็บหนึ่งถึงอ่าเดี๋ยวทางออยอ่าอ่านวงเล็บหนึ่ง
อืม โอเควงเล็บหนึ่งขอกินน้ำก่อน สวัสดีทุกคนกดหัวใจให้ด้วยค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ เข้าไป วงเล็บหนึ่งนะ เข้าไปในเคหสถาน สถานที่ทุกคนตั้งใจฟังด้วยนะเข้าไปในเคหสถานสถานที่ใดๆหรือยานพาหนะใดๆ ในระหว่างเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ถึงพระอาทิตย์ตกเพื่อตรวจค้น ในกรณีมีเหตุอันสมควรสงสัยว่ามีการกระทำทารุณกรรมเด็ก มีการกักขังหรือเลี้ยงดูโดยมิชอบ แต่ในกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่าหากไม่ดำเนินการในทันที เด็กอาจได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ หรือถูกนำพาไปสถานที่อื่นซึ่งยากแก่การติดตามช่วยเหลือก็ให้มีอำนาจเข้าไปในเวลาภายหลังพระอาทิตย์ตกได้ ทนายวินขยายความของมาตราสามสิบวงเล็บที่หนึ่งของพรบคุ้มครองเด็กหน่อยค่ะ
อ่ะเราจะเห็นเลยว่าจากข้อเท็จจริงในในข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เอ่อประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าไปนะครับเนี่ยก็คือเป็นการโดยปกติเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะเข้าไปในเคหสถานก็คือบ้านอยู่อาศัยของใครก็แล้วแต่นะจะเป็นบ้านเช่านะบ้านที่มีรั้วล้อมไม่มีรั้วล้อมเนี่ยโดยปกติเนี่ยคุณจะเข้าไปได้โดยปกตินะหนึ่งคุณจะเข้าไปได้หนึ่งต้องได้รับการอนุญาตหรือความยินยอมจากเจ้าของบ้านถูกต้องไหมฮะหรือผู้ครอบครองณขณะนั้นนั่นก็หมายความว่าการเข้าไปเนี่ยโดยปกติถ้าอย่างเช่นตำรวจมาเนี่ยนะครับเพื่อจะตรวจค้นนะทางเจ้าของบ้านเอ้ยฉัน เออเดี๋ยวจะให้พิสูจน์เอ่อความบริสุทธิ์เลยว่าในบ้านไม่มีสิ่งไม่มียาเสพติดไม่มีอะไรขอเชิญตำรวจเข้ามาเลยตำรวจสามารถเข้าไปค้นได้โดยไม่ต้องมีหมายค้น นี่คือการ
แล้วเหตุการณ์
นี่คือการให้เดี๋ยวฟังก่อนนะครับนี่คือการให้ค้นโดยการได้รับความยินยอมจากเจ้าของบ้านอย่างเงี้ยเป็นการเข้าไปเลยโดยโดยไม่ไม่จำต้องมีหมายค้นแสดงให้เห็นว่าโดยปกติการจะปฏิบัติหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ของเจ้าหน้าที่รัฐอาจเป็นการกระทบกระเทือนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานก็คือการอาศัยอยู่ในเคหสถานของของประชาชนหรือผู้ต้องสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยการเข้าไปนั้นต้องได้รับความยินยอมนะครับหรือหรืออย่างที่สองก็คือมีหมายค้น
อ่าฮะ
นะแต่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กในมาตราสามสิบเนี่ย
อืม
ที่เขาบอก เข้าไปในเคหสถานเห็นไหมฮะมีอำนาจและหน้าที่เข้าไปในเคหสถานสถานที่ใดๆเห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
หรือ อ่ามีมากกว่านั้นนะครับยานพาหนะใดๆยานพาหนะก็คือพวกรถยนต์เคยเห็นไหมรถยนต์ก็ที่เราโดยสารเนี่ย
ถูก
บางทีเด็กอาจจะอยู่ในนั้นกับใครนะปกติรถรถยนต์เนี่ยเราไม่ถือว่าเป็นเคหสถานนะเราจะเห็นได้ว่านี่
อ่าฮะ
ตำรวจตั้งด่านตรวจค้นการเข้าไปค้นรถยนต์ต้องมีหมายค้นไหมคำตอบคือไม่ต้องมีหมายค้นเพราะรถยนต์ไม่ใช่เคหสถานใช่ไหมแต่กฎหมายตัวนี้เขียนให้ชัดขึ้นว่าเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจค้นรถยนต์นะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับหรือรถยนต์ในลักษณะที่เป็นบ้านอยู่อาศัยเห็นรถบ้านไหมนะครับรถบ้านที่อ่าที่เนี่ยแหละรถบ้านเนี่ยอาจจะเข้าข่ายอยู่ในคำความหมายของว่าเคหสถานถ้ามีเด็กถูกทารุณกรรมอยู่ในรถบ้านนะครับหรือถูกกักขังหรือเลี้ยงดูโดยไม่ชอบอยู่ในรถบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่พมก็มีสิทธิ์เข้าไปในยานพาหนะใดๆตามความหมายของกฎหมายนี้นะครับ
อืม อ่า อ่า ก็คือที่เรา
นะแล้วก็กฎหมาย
ขอขอถาม
อ่าก็คือตามข้อเท็จจริงในข่าวเลยคือที่เขาเข้าไปน่ะนะครับเขาเข้าไปในเคหสถานเนี่ยเข้าไปได้เลยโดยไม่จำต้องมีหมายค้น
อือฮึ
เพียงแต่ประสานเข้าไปเขาก็มีสิทธิ์เข้าไปในในบ้านในบ้านหลังดังกล่าวได้เลยนะครับ
อ่า คือเขาก็เขาก็พูดแล้วว่าพมถือเอกสารมาวันนั้นและเขาก็พาเข้าบ้านไปนี่อันเนี้ยเขาก็เข้าไปโดยโดยชอบถูกไหม
ใช่ครับเนี่ย อ่ะคือเข้าไปโดยโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วที่ถ้าดูเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามมาตราสามสิบวงเล็บหนึ่งครบถ้วนเลยก็คือเป็นการประสานเข้าไปแล้วก็อ้างเหตุว่ามีเหตุใดอย่างเช่นมีเหตุสงสัยว่ามีการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมเด็กเกิดขึ้นมีการกักขังเลี้ยงดูเนี่ยเห็นไหมหรือเลี้ยงดูโดยมิชอบเห็นไหมฮะ
อ่า อ่า
มันมีอยู่แล้วนะครับเนี่ยเมื่อเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามวงเล็บหนึ่งครบถ้วนในนี้ไม่ไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับเข้าไปได้โดยโดยไม่จำต้องมีหมายค้น กฎหมายให้อำนาจนะครับ
โอเคเท่ากับเจ้าหน้าที่เข้าไปตามกระบวนการอย่างถูกต้องเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ใช่แค่เข้าไปแค่ตัวนะเจ้าหน้าที่ก็ไปพร้อมเอกสารเนาะ ก็ถือว่าสมบูรณ์
ใช่ใช่ ใช่ครับคือจะบอกว่ามาตราสามสิบเนี่ยไม่ไม่มีกฎหมายเขียนให้ชัดเจนขึ้นแต่โดยหลักคือถ้าเจ้าของบ้านยินยอมให้เข้าไปให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเข้าไปได้หรือไม่คำตอบคือเข้าไปได้ถ้ายินยอม
อ่าฮะ
ส่วนถ้าไม่ยินยอมไม่ยินยอมต้องมีหมายค้นแต่เรื่องเนี้ยกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดมีหมายค้นครับแค่มีเหตุอันควรสงสัยตามเหตุดังกล่าวเนี่ยที่ที่ทนายบอกเนี่ยก็สามารถเข้าไปค้นได้ละ
และ ในกรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการกระทำทารุณกรรมเด็กมีการกักขังหรือเลี้ยงดูโดยมิชอบ ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปในเวลาที่พระ
อ่าเหตุอันควร เหตุอันควรสงสัยจะเข้ากรณีที่สาม
เจ้าหน้าที่เข้าไปในเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นก่อนและและก็ก่อนพระอาทิตย์ตกก็คือเจ้าหน้าที่ไปในเวลากลางวัน
อ่าใช่ครับก็คือการเข้าไปเนี่ยเขาเขาไม่ให้เข้าไปในเวลากลางคืนและยามวิกาลนะเข้าไปก็คือต้องคือก่อนพระอาทิตย์ตกต้องกลับแล้วอ่ะก็แค่นั้นเอง
อ่า
อ่า
ก็ถูกต้องแล้วเพราะเพราะเอาถ้าเกิดว่าจะมาว่ากันน้องไม่ได้มีเหตุอันควรถึงขนาดว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปกลางคืนแต่เจ้าหน้าที่ก็ไปกลางวันพร้อมเอกสารและเจ้าของบ้านก็พาเข้าบ้านก็ถูกต้องทั้งหมด
ใช่ครับ
โอเคงั้นเราไปวงเล็บสองต่อได้เลยไหมคะหรือว่ายังมีตรงไหนอยู่
ไปไปได้เลยครับอันนี้เข้าใจง่ายๆเออถ้าประชาชนทั่วไปอ่านผมผมมั่นใจได้ว่าเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจได้เลยว่าเจ้าหน้าที่มีอำนาจอยู่แล้ว อ่า
โอเคงั้นเราไปต่อที่พรบคุ้มครองเด็กมาตราสามสิบวงเล็บที่สอง ซักถามเด็กเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าเด็กจำต้องได้รับการสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพ ในกรณีจำเป็น เพื่อประโยชน์แก่การสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก อาจนำตัวเด็กไปยังที่ทำการของพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อทราบข้อมูลเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว รวมทั้งบุคคลที่เด็กอยู่อาศัยทั้งนี้ จะต้องกระทำโดยมิชักช้า แต่ไม่ว่ากรณีใดจะกักตัวเด็กไว้นานเกินไม่ว่ากรณีใดจะกักตัวเด็กไว้นานเกินกว่าสิบสองชั่วโมงไม่ได้เมื่อพ้นระยะเวลาดังกล่าวให้ปฏิบัติตามวงเล็บหก ระหว่างที่เด็กอยู่ในความดูแลจะต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูและหากเจ็บป่วยจะต้องให้การรักษาพยาบาลเอ่อวงเล็บหกนี่ต้องต้องดูให้อธิบายให้คู่กันเลยไหมเพราะว่าเราก็จะไม่รู้วงเล็บหก
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอกครับเอาแค่วงเล็บสองเนี่ยนะเราอ่านเราจะเข้าใจได้ว่าเมื่อวาน ไอ้เมื่อวันก่อนตามข่าวมีเจ้าหน้าที่ได้มีการพูดคุยและซักถามเด็กใช่ไหมหัวหน้าพมใช่ไหมที่ผมผมดูในข่าวอ่ะเขาพูดว่ายังไงบ้างนะครับที่ที่หมิ่นเหม่ว่าว่าจะผิดกฎหมายตามที่ฝั่งนู้นเขาไปแจ้งความ
อืม คือพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นอ่ะพอน้องพูดอะไรน้องก็พูดอะไรของน้องอะนะแล้วพี่เขาก็ถามว่า เมื่อกี้เพิ่งไปดูมาใหม่ สักครู่ พี่เขาถามว่า รู้ได้ไงว่าใช่ แต่เขาพูดละมุนละม่อมมากเลยนะ ลูกไม่ลูกไม่กลัวมีโทษหรอถ้าบอกอะไรที่ไม่ใช่กับคนอื่น คือเขาพูดละมุนละม่อมนะไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงแบบออยนะ ลูกไม่กลัวลูกไม่กลัวมีโทษหรอถ้าบอกอะไรที่ไม่ใช่กับคนอื่นคือน้องพูดอะไรที่มันอาจจะเป็น เอ๊ะ อยู่ไหนนะ จะมีเปิดให้ฟัง
ก็คือจะจะบอกว่าในในส่วนที่ซักถามเด็กอะนะครับถ้าเขาเป็นการซักถามไปตามอำนาจหน้าที่นะก็คือต้องการที่จะรู้รู้หรือแสวงหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเนี่ยเด็กเนี่ยมีการถูกเลี้ยงดูโดยไม่ชอบหรือไม่มีการใส่ข้อมูลผิดๆให้เด็กหรือไม่หรือไม่อย่างไรนี่ทนายไม่ไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะ
เดี๋ยวออยดูซิ อือฮึ อ่าฮะ อ่า
อ่าตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีสิทธิ์ซักถามได้ไม่ไม่มันไม่ได้เป็นการข่มขู่นะ
อ่าฮะ เออมันมันถือข่มขู่ไหมคะแค่แค่เจ้าหน้าที่ถามว่า
อ่าใช่ มันไม่ไม่ใช่ครับเป็นการเตือนให้เป็นการให้เตือนให้รู้ว่าเด็กเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเด็กเขาก็ไม่ได้รู้กฎหมายหรอกนะบางที
ลูกไม่กลัวมีโทษ อ่า
เราเขาอาจจะชี้ชี้ไอ้เป็นการในลักษณะที่ว่าเออชี้แจงให้ให้เด็กฟังว่าเนี่ยมันมีอาจจะผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายอย่างไรอธิบายถึงสิทธิ์สิทธิ์ตรงนี้ให้เด็กทราบหรือว่าข้อกฎหมายตรงนี้ให้เด็กทราบนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เหมือนตำรวจอะ ตำรวจเจอไอ้ยคุณอย่างเงี้ยถ้าคุยกันนอกรอบนะตำรวจเนี่ยบางทีเขาเขาไม่ได้คุย ตามกฎหมายหมดหรอกเขาอาจจะคุยว่าเอ้ยอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายนะถ้าถ้ารู้ว่าว่าผิดแล้วให้หยุดซะนี่ก็คือเป็นลักษณะที่เขาใช้ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อดุลดุลพินิจทางปกครองอยู่นะว่าเอ้ยบางทีเราไม่อยากใช้กฎหมายนะกฎหมายก็คุณต้องเอาคุณขึ้นศาลอย่างเดียวนะ
อืม
แต่บางทีได้ใช้ดุลพินิจทางปกครองคือเป็นการตักเตือนว่าเฮ้ยถ้าทำผิดกฎหมายก็ให้เลิกซะประมาณนั้นแต่ในส่วนของน้องเนี่ยเขาไม่ได้เป็นการเตือนในลักษณะที่ว่าผิดกฎหมายหรือไม่ผิด
อ่า
นะแต่ให้ให้รู้ว่าเนี่ยเฮ้ยรู้ไหมว่าเด็กเขารู้ไหมว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะผิดหรือไม่ผิดอย่างหรือไม่อย่างไร นะครับผม
คือหมายถึงหมายถึงว่าใช่คือคำพูดเขาอะหมอว่า รู้ได้ไงว่าใช่รู้ได้ไงว่าสิ่งที่ตัวเองพูดอะมันมันใช่คือน้องยังเป็นเด็ก
อืม
เนกอะป้าในในในมุมมองของเราเนี่ยสิ่งที่น้องพูดออกมาน้องยังเป็นเด็กคือเด็กทั่วไปโดยส่วนใหญ่เขาไม่ได้รู้กัน
คือ คือจะบอกว่าไม่มีใครเขาเขาจับเด็กไปดำเนินคดีอยู่แล้วครับอันนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้ดีนะ
น้องน้องก็จะลักษณะ
และยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่พม เกี่ยวกับการการการดูแลเด็กโดยตรงเขาก็รู้กฎหมายอยู่แล้วว่าเขาเขามีสิทธิ์จับเด็กไปหรือไม่อย่างไรแล้ววันนั้นตามข่าวเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการเขาจะมีการเอาเด็กออกไปด้วยใช่ไหมหรือไม่อย่างไรนะแต่มันก็เขาฝั่งนั้นก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ได้
คือ ไม่มีความรุนแรงเลย
ใช่เขาก็ไม่ได้เอาเด็กออกไปก็ก็มีการถามตรงนั้น
เขาพูดละมุนละม่อม เขาคือเวลาน้องพูดอะไรเนี่ยแล้วเราคืออะไรที่มันดูเกินกว่าเด็กรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เขาก็คงจะถามว่ารู้ได้ไงว่าใช่ไอสิ่งที่น้องพูดออกมาเนี่ยน้องรู้ได้ไงว่ามันใช่ อ่ะน้องก็อาจจะ
ใช่
จำไม่ได้แล้วแต่น้องอาจจะยืนยันว่าน้องพูดเองก็ได้ทีเนี้ยเขาก็แค่ถามว่าเขาใช้คำว่าลูกนะแล้วเขาพูดละมุนละม่อมมากพี่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าลูกไม่กลัวมีโทษหรอถ้าบอกอะไรที่ไม่ใช่กับคนอื่น
คือเขาเขาคงจะไปยึดติดไอ้เรื่องเนี่ยแหละนะถ้าถามว่าเป็นนักกฎหมายคงไปยึดติดว่าเอ๊ะตำรวจซ้อมข่มขู่ให้ผู้ต้องหารับสารภาพหรือเปล่าอย่างนั้นนะมันผิดหนึ่งห้าเจ็ดอย่างเช่นเนี่ย
อ่ะ
ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดถูกถูกจับใช่ไหมแต่ไม่รู้ยาใครไม่รู้อะแต่ถูกจับไปตำรวจก็ข่มขืนใจขู่เข็นบังคับให้รับสารภาพอย่างเงี้ยมันจะผิดประมวลกฎหมายยามาตราร้อยห้าสิบเจ็ดได้เพราะเป็นการข่มขู่ให้รับสารภาพในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่นะแต่ของน้องเนี่ย
อืม
คำถามมันใช่การข่มขู่ไหม อันนี้เท่าที่ทนายดูก็คือเด็กเนี่ยเขาเป็นการสอบถามซักถามตามมาตราสามสิบวงเล็บสองนะ ไม่ถึงขนาดเป็นการให้ให้การอย่างใดให้ให้มีผลในทางกฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่า
นะซึ่งเด็กเด็กก็สมัครใจตอบเองไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นเอ้ยคุณจะต้องตอบอย่างนั้นนี่หนูจะต้องตอบอย่างนี้มันไม่ไม่ใช่นะผมดูแล้วมันไม่เข้า
อืม แค่ถามว่าถ้าไม่ไม่กลัวความผิดเหรอถ้าเกิดว่าแบบที่พูดออกไปเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าน้องบอกน้องพูดเองไงน้องบอกน้องคิดเองไงน้องรู้เองไงอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
อืม คือ คือคือการ การขู่อ่ะขู่อย่างเงี้ยมันต้องเป็นการขู่ให้ให้ให้ เป็นการกระทำโดยมีเจตนาที่จะทำให้เขาปราศจากอิสระเสรีภาพนะอย่างเช่นขู่ว่าถ้าคุณไม่ทำจะเอาคุณไปขังคุกถ้าคุณไม่ทำจะเอาคุณติดคุกอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไงนี่เป็นการขู่ให้เตือนให้เขาทราบในถึงข้อกฎหมายว่าเฮ้ยมันอาจจะผิดหรือไม่อย่างไร
อืม
นะถ้าเราดูแบบกลางๆเลยมันมันมันไม่เข้าหรอกนะครับ
อ่า บอกแค่ว่าให้พูดความจริงใช่ไหม
อืม
ความหมายโดยรวมคือแบบว่าหนูพูดความจริงใช่ไหมลูกเงี้ยไป
ครับ อ่าแล้วมีมีทางทางแฟนแฟนเพจของออยเนี่ยเขาบอกเนี่ยเหมือนเขาอ้างหนังสือคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์มาตราสามสิบวงเล็บสามอย่างเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทนายบอกนะ
อ่าฮะ
ตัวหนังสือผู้ว่าเนี่ยผมอันนี้คือการเป็นการปฏิบัติตามแบบฟอร์มราชการอย่างเช่นผมไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ทราบในเรื่องทางปฏิบัติของทางราชการเขาว่าเวลาพมจะเข้าไปค้นหรืออะไรเงี้ยตามมาตราสามสิบเนี่ยระเบียบทางราชการทางพมจังหวัดอาจจะต้องทำหนังสือขออนุญาตไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนผู้ว่าราชการจังหวัดอาจจะมีหนังสือกลับลงมาว่าให้ปฏิบัติตามมาตราให้เข้าไปค้นได้ตามมาตรานี้นี้อันนี้ผมไม่รู้ในทางปฏิบัตินะแต่นี่เขาเขาอ้างเหมือนมีจะมีว่ามีผู้ว่าทำหนังสือมาด้วยทนายกำลังจะบอกว่าแม้ผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม อืม
จะมีมีการทำหนังสืออ้างมาตราสามสิบวงเล็บสามวงเล็บเดียวแต่ก็ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ในการใช้อำนาจของพมสุราษฎร์นะตามมาตราสามสิบทุกวงเล็บเลยคือมันไม่มันไม่ไม่อยู่ในสโคปว่าผู้ว่าอนุญาตตามมาตราไหนแล้วคุณมีอำนาจแค่เฉพาะมาตรานั้นไม่ใช่
งั้นออยก็
มาตราสามสิบเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องระดับพระราชบัญญัตินะเจ้าหน้าที่ทุกคนผู้ปฏิบัติงานตามภายใต้พระพระราชบัญญัติเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ทุกวงเล็บแม้จะผมบอกด้วยว่าแม้จะไม่มีคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาเขาก็ปฏิบัติตามมาตราสามสิบวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ดได้นะครับ
ค่ะคือ
เออ
หากแม้ว่าผู้ว่าจะบอกว่าให้ไปในฐานะมาตราสามสิบวงเล็บสามเนี่ยแต่มาตราอื่นๆหากเข้าไปแล้วพบว่าเช่นอันนี้ไง ในกรณีมีเหตุอันสมควรอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคือมันก็ใช้ได้อยู่ในทุกวงเล็บ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายยกตัวอย่างเลยสั้นๆนะเอาเอาแบบที่ว่าไอ้นี่เลยนะครับ
อ่า
ตำรวจไปขอหมายค้นศาลศาล
อ่า
บอกบ้านเลขที่หนึ่งสองสามศาลออกหมายค้นเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่ออกหมายค้นผิดบ้านเลขที่ผิดนะ
อ่า
ตำรวจก็เอาหมายค้นเนี้ยไปค้นเลย ไอ้ตัวเจ้าของบ้านเขามาฟ้องบอกเฮ้ยเนี่ยก็ศาลออกหมายค้นให้บ้านให้คนบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่ไม่ใช่หนึ่งสองสามฟ้องตำรวจหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยศาลก็ยกฟ้องนะศาลบอกการออกหมายหมายค้นเลขที่บ้านผิดการค้นก็ถือว่าปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ฉะนั้นอย่างที่บอกใส่ใส่ไม่ครบถ้วนทุกวงเล็บก็ดีหรือว่าอะไรมันไม่ผมว่าไม่เกี่ยวนะ
ค่ะออยขอขยายความคือ
อืม
แม้แต่ผู้ว่าน่ะใส่วงเล็บมาไม่ครบถ้วนแต่ แต่ในหน้าที่ที่ต้องทำในหน้าที่วงเล็บนี้ด้วยก็ไม่ได้ถือว่าปฏิบัติไม่ชอบ ถูกไหม
ใช่ครับคืออำนาจเขาก็มีอยู่ทุกวงเล็บเหมือนเดิม
และ อ่าและอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างเรื่องการไปค้นผิดบ้านสาระสำคือแค่เพียงแค่ใส่บ้านเลขที่ผิดแต่การไปค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ะเดินทางไปปฏิบัติโดยชอบเพียงแต่บ้านเลขที่มันผิดก็แค่นั้น
อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่ใส่ใส่บ้านเลขที่ผิดก็ก็ถือว่าคนเขาเขาดูเป้าหมายของการค้นว่าจะค้นบ้านไหนอะครับ
คือไม่มีเจตนาที่จะไปค้นบ้านนี้หรอกแต่ไอเนี่ยมันเขียนมาผิดตำรวจก็ไปตามอันนี้แหละแค่นั้นเอง
ใช่ครับก็ก็ก็ไม่มีความผิดอะไร
อ่าโอเค อย่างนั้นเราไปถึงวงเล็บ วงเล็บสามต่อเลยไหมวงเล็บสามวงเล็บสำคัญที่พวกเขา
อ่าวงเล็บสามนี่เป็นเป็นประเด็นตามที่ทนายเขาอ้างนะ
อ่าที่ที่เป็นประเด็นต่อไปนะอันเนี้ยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วในส่วนของวงเล็บหนึ่งและสองซึ่ง
อ่าเดี๋ยวคุณน้อยอ่านเลยครับ
แม้จะไม่ระบุมาก็สามารถใช้อำนาจได้
ใช่ครับเราไม่ได้ไม่ได้จำกัดทนายบอกเลยไม่ได้ไม่ได้จำกัดเฉพาะหนังสือของผู้ว่าเพราะมาตราสามสิบเนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่มันมันมีอำนาจหน้าที่ของเขาอยู่ทุกวงเล็บอะนะเขาสามารถ
อ่า
สั่งต่อให้มีให้เฉพาะวงเล็บไหนเขาก็ทำตามวงเล็บอื่นได้หมดไม่เกี่ยว
นะคะโอเคก็ต่อไปวงเล็บที่สามนะคะวงเล็บที่เป็นประเด็น มาตราสามสิบของพรบคุ้มครองเด็กวงเอาใหม่มาตราสามสิบ ของพรบคุ้มครองเด็กวงเล็บที่สาม เขียนไว้ว่ามีหนังสือเรียกผู้ปกครองหรือบุคคลอื่นใดมาให้ถ้อยคำหรือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ความประพฤติสุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวของเด็ก สั้นๆเลย อันเนี้ย
อ่าก็คือ
เดี๋ยว
ก็คุณก็เราก็เห็นในคลิปแล้วว่าทางผู้ปกครองเขาปรากฏตัวในวันที่ไปเข้าไปหาเด็กแล้วใช่ไหมฮะในบ้าน
ปรากฏตัว
อ่าเมื่อเมื่อตัวผู้ปกครองเขาปรากฏตัวแล้วทำไมต้องมีหนังสือเรียกอะครับ
อื
มีหนังสือเรียกเนี่ยคือกรกรณีที่ผมเข้าใจนะก็คือกรณีที่ไม่เข้าไม่หนึ่งนะไม่ได้เข้าไปแต่ต้องการไม่ได้เข้าไปในบ้านเด็กนะแล้วก็ยังไม่เจอตัวเด็กด้วยแต่ได้มีเจ้าหน้าที่ทำหนังสือส่งไปที่ผู้ปกครองของเด็กให้มาให้ถ้อยคำที่พมอย่างเงี้ยใช่
ม อ่า อ่า
นะก็อย่างที่ก็อย่างที่สองก็คือนะครับก็คือเข้าไปเลยนะเมื่อเข้าไปแล้วเจอเนี่ยมันไม่มีเหตุที่จะต้องทำหนังสือเรียกผู้ปกครองนะ ครับ
walk in แต่จริงเขาเข้าไปเพราะเอกสาร
ใช่เมื่อเมื่อเข้าไปเจอแล้วก็เข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายไหมมีหนังสือเรียกเนี่ยคือไม่เจอผู้ปกครองแต่ต้องการที่จะสอบถามผู้ปกครองว่าเลี้ยเลี้ยงลูกลักษณะเนี้ยเลี้ยงเลี้ยงยังไงมีที่ไปที่มายังไงจึงทำหนังสือเรียกแต่เมื่อเข้าไปแล้วเจอมันไม่ต้องทำหนังสือเรียกอยู่แล้วครับเนี่ย
อ่า อืม ดูแล้วนี่จะมา
คำถามนะคำถามของทนายนะ
จะวิ่งกับหนังสืออีกทำไมถูกไหม
แม้จะแม้จะปฏิบัติเดี๋ยวจะบอกเลยนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยแม้แม้เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติตามกฎหมายของมาตราสามสิบเนี่ยวงเล็บหนึ่งสองสามเนี่ยในท่อนใดท่อนหนึ่งเนี่ยไม่ครบถ้วนนะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเหตุที่เจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับคุณจะเอาการที่เจ้าหน้าที่งดเว้นนะส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแค่บางส่วนแล้วมา มากล่าวหาเขาเลยว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเนี่ยมันยังไม่ได้
อ่ะ
นะ ฉะนั้นแล้วเราข้อที่จริงตรงนี้ก็ชัดเจนว่าหนังสือมีหนังสือเรียกผู้ปกครองเนี่ยคำถามคือจะไปเรียกทำไมเพราะว่าในคลิปมันก็ปรากฏแล้วว่าแม่เด็กปรากฏตัวอยู่มันมันเป็นผมถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่พมผมก็ไม่กลับไปทำหนังสือครับเพราะว่าเจอแล้วก็ก็สอบถามเลย
เขาก็เลยพยายามบอกว่า ก็คือเขากำลังจะพยายามบอกว่า พมเนี่ยมาแล้วแหละแต่ไม่มีหนังสือมาเชิญผู้ปกครองขนาดอย่างอย่างที่ที่อ่าตัววงเล็บสามมาระบุไว้แต่ทั้งทั้งที่มาแล้วก็เจอแล้วก็ได้คุยอยู่กับคุณคุณก็อยู่ในคลิปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วพมก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปทำหนังสือ
ใช่ครับ
มาเรียกผู้ปกครองเพราะว่าพมได้เจอกับผู้ปกครองแล้วดังนั้นก็สอบถามกันตรงนี้ได้เลย ถูกไหม เอ้าไปไหน อ้าวเวน
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ถูกไหมก็คือมาเจอแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปทำหนังสือเพราะว่าการทำหนังสือคือเราต้องการที่จะเรียกตัวให้มาเจอการทำหนังสือยังไม่เจอตัว แต่ตอนนี้เจอแล้วมาแล้วเจอแล้วแล้วก็ได้รับการต้อนรับแล้ว แล้วก็เจอแล้วก็คุยเลย
ใช่ไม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 ่มีเหตุต้องทำหนังสืออะไรครับเว้นเว้นเสียแต่ว่าได้ข้อเท็จจริงไม่ครบถ้วนแล้วกลับไปแล้วเนี่ยถ้ากลับไปแล้วเนี่ยแล้วประสงค์ที่จะเรียกพ่อแม่เข้ามาก็ค่อยทำหนังสือใหม่ก็ได้ฉะนั้นการทำหนังสือหรือหรือไม่ทำหนังสือเนี่ยไม่ไม่ใช่สาระสำคัญที่จะไปกล่าวหาเขาว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
แต่ทีเนี้ยในมุมของเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้รับความร่วมมืออย่างที่เราเห็นคือแม่ก็แวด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 ทนายก็แวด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 อะแล้วการทำงานของเจ้าหน้าที่ออยเชื่อว่าไม่สามารถทำได้ราบรื่นอย่างที่เขาทำในทุกๆงาน แน่ๆทีเนี้ย ทีเนี้ยอย่างที่ทนายวินบอกเมื่อกี้คือถ้ากลับไปแล้วไม่ได้รับข้อมูลไปได้รับข้อมูลไปไม่สมบูรณ์อะไรพวกนี้ก็จะออกหนังสือได้อีกถูกไหม
ใช่ครับก็คืออย่างเช่นเนี่ยถามแม่สมมติตั้งตั้งใจตั้งใจจะถามสักยี่สิบคำถามเนี่ยถามได้ไปสิบคำถามกลับบ้านก่อนเพราะว่าพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ยใช่ไหมกลับบ้านก่อน
ดังนั้น เดี๋ยวก่อน อ่าเดี๋ยวก่อน
นะ ถ้า
แล้วก็คือดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุให้เมื่อพ่อแม่ไม่ให้ความร่วมมือตรงเนี้ยก็พมก็เลยไปยื่นศาลถูกไหม ได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็ทีเนี้ยก็จะเป็นอำนาจศาลในลำดับต่อไปว่าอ่าเขาอาจจะมีการแยกลูกแยกพ่อแยกแม่ออกมา เขาเรียกว่าตรวจหรือออกมาทำอะไรอะนะ อย่างเงี้ยก็ก็ก็คือก็ตามตามที่เขาไปยื่นขอต่ออำนาจศาล
อันนั้น อันนั้นมันเป็นมันเป็น step ต่อไปฮะแต่ว่าเอาเฉพาะประเด็นที่เขาไปแจ้งความเนี่ยถ้าถ้าเราดูนะขณะนี้ถามว่าอย่างที่เราคุยเมื่อวานว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดไหมมันมันไม่เข้าอยู่แล้วแล้วเรายิ่งหยิบวันเนี้ยยิ่งหยิบกฎหมายมาตราสามสิบเนี่ยว่าด้วยเรื่องอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานพมเนี่ยมามาคุยเนี่ยสามสิบวงเล็บหนึ่งถึงสามเนี่ยเราจะเห็นได้ได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่มีตรงไหนที่เจ้าหน้าที่พมเขาปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดบกพร่องหรือมีการละเว้นใดๆนะครับ
ไม่ใช่ ค่ะ นะคะก็คือไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
คือคุณคุณไม่มีสิทธิ์แจ้งความเพราะว่านะผมบอกอย่างนั้นแหละ เออ
อืมอืม แล้วเราวงเล็บสี่วงเล็บห้าหกต่อไหมหรือว่าเราจะมาพูดกันเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดดี
อ่าแล้วก็นะไปเรื่องเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดเลยก็ได้ครับเพราะว่าหลักๆก็ใช้ข้อ
เพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องกับไอไอตัวที่เขาไป แจ้งความอ่ะเนาะพูดเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ขออนุญาตไปเปิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก่อนเพื่อที่จะอ่านให้ทุกคนฟังก่อนที่จะให้ทนายวิน อ่า มาตรา หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ชูฟ อ้าวอยู่ไหนวะ แอฟหนึ่ง ไหนอะ ตัวบทอยู่ไหนอะเปิดมาแต่เป็นเอกสาร ทนายวินพูดเองเลยค่ะตัวบทไม่รู้อยู่ไหนค่ะมันขึ้นมาแต่เป็นเอกสารเยอะค่ะขี้เกียจอ่านค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทนายอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยผมว่าทุกคนคงได้ยินจากจากอะไรจากสื่อจากทีวีจากอะไรพอสมควรแล้วมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติ
อ่ะจริงละ
อ่าการปฏิบัติโดยไม่ชอบนะโดยไม่ชอบด้วยหน้าที่ของเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัตินะครับหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับผม
วินเอาเจอละมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอาญาคือหนึ่งในมาตราของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งบัญญัติไว้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานอันนี้ถูกไหม
อ่า ถูกถูกถูก
ผู้ ออยศรีและผองเผือก